ถูกถูก ดีแล้วต้องทำอย่างนั้นแหละพอ
แล้วไอ้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรอะลูก
เออดี
ไหน
เอาอย่างนั้นแหละ
ไอ้ที่มันสีเหลืองๆอะ
ใช่เพราะเราคนเดียวอ่ะ
หม้อของปูนอะ
ของมันเยอะ แล้วฝนตกไหมเนี่ยวันเนี้ย
มันก็แค่ไว้ทำแบบ
แล้วตอนนี้ปากำลังสร้างอะไรอยู่ครับ
สร้างบ้าน
อ๋อ
เอา
เออ
ไหนไหนบ้าน
เออ นั่นเลย
เก่งจังเลยนะ
เออนั่นเลยคนเดียว
โอ้นั่นรั้วเปาเหรอ
ใช่
มีหลายสีมากเลยนะ
เออเออ
อืมพอมันเยอะแล้วหนูก็รูดมันเป็นแนวเดียวกันสิลูก
ใครจะซื้อ
เออรูดให้มันยาว
เนอะเออก็ดี ก็ยังดี
ๆเออรูดให้มันยาวๆเอออะไรเอาสีไหนสีไหน โอ
อืมเล้อ
ย คนเก่ง
อืม
อืม
อืม อืม
อ่ะหันมาทางนี้หน่อยโดนพัดลม
โอ้ก็ดี
โอเค
ใช่ใช่
ให้มันโดน
หันตัวมา
แล้วนวดเสาร์อาทิตย์ขายดีไหม
พัดลมหรือใด
ฮะ
ให้มันโดนพัดลมหรือใด
อ๋อให้มันโดนพัดลมเหรอมันจะได้แห้งอ่ะแม่หันให้อ่ะ
อ๋อก็โอเคแหละอย่างเงี้ย
โอ้ โหไออันนี้มันเป็นโก่งๆนี่ลูกเอาอันใหม่ได้ไหม
อืม
ไหนอะ
อืม
มันติดมือเหรอครับ
อืมมันไม่แน่ เพราะช่วงนี้เขาหยุดกันหลายวันด้วย
ชอบไหม
คนไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วมั้ง
ถ้าทำได้เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดกาวหมดแล้วเราไปซื้อกาวใหม่มานะคะ
ต่างจังหวัดหรือว่าเด็กกำลังเปิดเทอมเขาประหยัด
ไหน
ลูกเปิดเทอมนี่ใช้เงิน
ไปซื้อกาวอ่ะ
ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ
อืมนี่แหละอืมแล้วนี่
อ่ะแปะข้าวไหน
ก็นั่ง ก็นั่งนั่งรอลูกค้าเสร็จสักหน่อยหนึ่ง
รั้วได้กี่อัน
ผมไปถึงผมไม่ได้บอกว่าไปตอนนี้
อืม
หรอ